คราวนี้ผมผมเรียนคุณทีนิดหนึ่งว่า
ยังอยู่ในกติกา ครับ
ประเด็นที่ที่มันที่สังคมกำลัง ถามบอกว่าเอ๊ะแล้วไอ้ สามจี ที่อยู่ภายใต้สัญญาสัมปทานเดิมมันทำยังไง
ฮะ นี่ครับที่เป็นคำถามขึ้นมาผมก็มีได้หมายท่านท่านโปรยมาอย่างนี้ผมถามเลยแล้วกันครับไอ้
ถูกต้องครับ ครับ
สามจี เดิมกับ สามจี ใหม่มันมีข้อเหมือนหรือข้อแตกต่างกันยังไงมันมี สามจี ที่ผมได้ข่าวมาคือ สามจี บางคนก็บอกว่า สามจี เทียมบ้างแหละ
ครับ
สามจี ไม่จริงบ้างแหละอันนี้แท้อันนี้ไม่แท้ ตกลงสรุปตรงนี้เลยนะครับให้ท่านเลขาธิการกสทช.เป็นคนบอกเลยนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงครับ
คือคือผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า สามจี ที่อยู่ภายใต้สัญญาสัมปทานเดิมเนี่ย
ครับ
มันก็คือ สามจี นั่นแหละ มันไม่ได้แตกต่างกันคือให้บริการบนความเร็วที่เรากำหนดไว้ก็คือสามร้อยห้าสิบหก
ฮะ
อ่าประมาณสามร้อยห้าสิบหกเมกะเฮิรตซ์อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
ที่บอกไว้ตามมาตรฐานของ ไอ ที ยู
ครับ
แต่เพียงแต่ว่า สามจี ที่เรามาออกใหม่เนี่ยมันเป็น สามจี บนคลื่นย่าน สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์เป็นใบอนุญาตที่เราให้กับทางผู้ประกอบการโดยตรงแต่ก่อนไม่เคยมีการให้ใบอนุญาตประเภทนี้
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้เราเริ่มให้ใบอนุญาตสามใบแรกกับผู้ประกอบการโดยตรง
อืม
แต่ที่ผ่านมานี่ผู้ประกอบการจะมีการทำสัญญาสัมปทานผ่านหน่วยงานของรัฐเช่นที
ครับ
โอ ที หรือ แคท เพราะฉะนั้นภายใต้ภายใต้สัญญาสัมปทานเดิมเนี่ยก็คงยังเดินหน้าต่อไป
ครับ
แต่ภายใต้ใบอนุญาตก็เดินหน้าไปด้วยคู่ขนานกันไปนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
สามจี ที่มีอยู่ภายใต้สัญญาสัมปทานเดิมเนี่ย
ครับ
ก็คงเป็น สามจี เหมือนเดิม สามจี ใหม่ก็เดินหน้าต่อไปด้วยบนขึ้น สองจุดหนึ่ง นะครับ
สิ่งที่อาจจะทำให้สับสนคือ ผู้บริโภคอาจจะเข้าใจว่า ต้องบนคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์เท่านั้นถึงจะเป็น สามจี จริง
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
บางคนอาจจะคิดอย่างนั้นถูกต้องไหมฮะว่า
ครับถูกต้องครับคือประชาชนอาจจะเข้าใจ
เออมันต้องบน สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์หรือไอ้ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นี่แหละอันนี้คือ
ถูกต้องครับ
สามจี จริง
ใช่ครับ
ส่วนที่ผ่านมามันไม่ใช่ สามจี แต่ท่านยืนยันแล้วว่าไม่ว่าจะอยู่บนคลื่นความถี่ไหน
ครับ ครับถูกต้องครับ
ก็คือสามจี
ถูกต้องครับ
มันขึ้นอยู่กับอะไรฮะว่าว่าบนคลื่นความถี่ไหนมันขึ้นอยู่มันขึ้นปัจจัยอะไรฮะที่จะเป็น
ขึ้นกับอุปกรณ์
สามจี จริง
อุปกรณ์ที่ผู้ประกอบการจะนำไปติดตั้งว่าจะให้บริการ สามจี นั้นได้หรือไม่ใช่ไหมครับเทคโนโลยีที่เข้าไปอย่างเช่นผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า
อืม ครับ ครับ
บนคลื่นย่าน สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์เนี่ย
ครับ
ไม่จำเป็นที่จะทำได้แค่เทคโนโลยี สามจี
ครับ
จะทำ สี่จี ก็ได้ ห้าจี ก็ได้เราเรียกว่า neutral นะครับ neutral ก็คือหมายถึงว่าเป็นกลางเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่นำมาใช้เนี่ยบนคลื่นย่าน
ครับ
สองจุดหนึ่ง ถ้าผู้ประกอบการรายใดเนี่ยมีความสามารถที่จะทำเป็น สี่จี ได้ ห้าจี ได้ก็สามารถที่จะทำไปได้ภายใต้กรอบใบอนุญาต สิบห้า ปีที่เราให้ไป
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าเทคโนโลยีนี้จะต้องเป็น สามจี ตลอดไปนะครับ
ฮะ
ให้บริการ สามจี สอง ปีอาจจะเปลี่ยนไปเป็น สี่จี ห้าจี แล้วแต่แล้วแต่ความสามารถของผู้ประกอบการที่จะไปดำเนินการในส่วนนั้น
แล้วแต่ เพราะมันเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันคือขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการ
ถูกต้องครับ
ว่าเขามีขีดความสามารถในการให้บริการเป็นระบบไหนอะไรก็แล้วแต่จะเป็นสามจี
ถูก ถูกต้องครับ
สี่ จี ห้า จี
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นยืนยันตรงนี้นะครับ
ถูกต้องครับ
ว่าบนคลื่นความถี่ไม่ว่าจะคลื่นความถี่ไหน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย
ครับ
เราสามารถที่จะให้เป็นบริการ สามจี ได้
ใช่ครับถูกต้องครับ
อันนี้ไม่ได้เรียกว่า สามจี เทียม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีบนโลกนี้
ที่สำคัญที่สุดนะครับที่แตกต่างกันเรื่อง
ฮะ
สามจี เดิมกับ
ครับ
สามจี ใหม่แตกต่างกัน
ครับ
ที่แตกต่างกันมากที่สุดที่ประโยชน์ของผู้บริโภคก็คือหนึ่ง
ฮะ
สามจี เดิมเนี่ยกสทช.ไม่ได้บังคับให้ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวประชาชนจะได้เข้าใจให้ตรงกันนะครับ
ครับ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 
สามจี ที่ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดก็คือสามจี
ครับ ครับ
ที่อยู่บนใบอนุญาต สองจุดหนึ่ง ที่กสทช.
ฮะ
ให้ใบอนุญาตโดยตรงอันนั้นยังอยู่ภายใต้สัญญาสัมปทานอยู่
ครับ ครับครับ
อันนี้ใบอนุญาตใหม่บนขึ้น สองจุดหนึ่ง เนี่ย
ครับ
กสทช.ออกหลักเกณฑ์ว่าจะต้องลดลงไปไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการส่งเสริมการขาย
ครับ
ที่โอนมาจาก สามจี ในระบบเดิม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่แตกต่างกันแตกต่างกันตรงนี้ครับ
เรื่องของค่าใช้จ่าย
ถูกต้องครับ
ที่ผู้บริโภคต้องจ่ายออกไปเอาละครับเดี๋ยวท่านฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องของ
ถูกต้องครับ
สามจี นี่อีกนะครับสักครู่เดี๋ยวครับ